สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า กลับมาพบมาพ้อกับสมุนไพรของเฮาอีกแล้วเนาะจ้า นี่คือต้นสังกรณีเนาะจ้า สีเล็บก็คือพะโล้กับสีดอกไม้ <laughs> พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มานั่งหลบฝนเนาะจ้า แนมไปแนมมา มาพ้อว่าดอกอีหยังเนาะนี่ ถ่ายรูปไปให้อาจารย์เสน่ห์กับพี่บุญมีเบิ่งก่อนนะ ว่าซั่น เลยไปถามเพิ่น เพิ่นว่าต้นสังกรณีตัวนี้น้อง เพิ่นว่าสรรพคุณดีเลิศแฮงเด้อจ้ะ สรรพคุณดีเลิศเรื่องอะไรคะ เรื่องท่านชายที่ว่านกเขาบ่ขันนั่นล่ะจ้ะ นกเขาไม่ขัน หรือว่าอ่อนกำลัง เพิ่นว่าอายุมากขึ้นร่างกายก็จะอ่อนแอเนาะจ้ะ ท่านชายท่านหญิงก็ตามแต่จ้ะ กำลังวังชาก็ลดลง เฮาก็ต้องหาสิ่งมาบำรุงกำลังของเฮา อันนี้ก็คือ สมุนไพรชั้นเลิศค่ะ สังกรณีเนาะจ้ะ สังกรณีเพิ่นว่ากินแค่วันละใบเด้อจ้ะพี่น้อง กินทุกมื้อกำลังวังชา ความแข็งขันปึงปังก็จะคืนมาจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อละสอง มื้อละสาม มื้อละสี่ ลุกขึ้นเยี่ยว พี่เสน่ห์ว่า <laughs> ก็ตามนั้นล่ะจ้ะ ว่าเนาะ เป็นสมุนไพรที่ว่าสรรพคุณหลายอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ นอกจากนี้เพิ่นก็ยังสามารถเอาไปต้ม เอาไอ้ต้นของเพิ่นเนาะจะไปต้มบำรุงกำลัง หรือว่าเอาไปดองเหล้า นอกจากใส่ใบแล้วเนาะจ้ะ ลำต้นเพิ่นก็ยังมีประโยชน์ เพิ่นว่าแก้ดับไข้ได้ทุกชนิด แก้ดับไข้ได้ทุกชนิดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ยังเป็นยาแก้ไอบำรุง แก้ไอเป็นเลือด เพิ่นว่าใส่ดับพิษไข้ได้ทั้งปวง นอกจากนั้นก็ยังเป็นยา แก้ไข้จับสั่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ คิดว่าน่าจะได้ถึงโควิดพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง คิดว่าเนาะ ถ้าเขาเอาไปแบบว่าวิจัยจริงๆ จังๆ นี่เนาะ ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อจ้ะ และนอกนี้ยังท่านหญิงเนาะจ้ะ ที่ว่ามดลูกบ่เข้าอู่ เพิ่นว่าก็ใช้เป็นยาขับน้ำคาวปลา เป็นยาซอยขับน้ำคาวปลาหลังคลอดบุตรนะจ้ะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มดลูกเข้าอู่เร็วเนาะ เพิ่นว่า แล้วก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ แล้วก็ใช้เป็นยาแก้ข้ออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ และก็แก้วัณโรคปอดได้ดี เพิ่นว่าใช้ใบของเพิ่นเป็นแก้วัณโรคปอดเด้อจ้ะ ก็ปรุงเป็นยาแก้ไอก็ได้ค่ะ ยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอต้มที่ว่าไอเป็นเลือดก็เอามาต้มกินจ้ะ พี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมากมายหลายอย่างเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องจะใช้ก็ต้องศึกษาให้เป็นอย่างดีก่อนที่จะนำมาใช้หรือนำมารับประทาน บ่ว่าสิเป็นเรื่องนกเขาไม้ขัน หรือว่าเป็นเรื่องไข้ต่างๆ นะจ้ะ ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นรู้เนาะจ้ะ ทางช่องก็นำเนื้อหาสาระดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นประจำจ้ะ สุดท้ายนี้ก็มักชอบในสไตล์การนำเสนอของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ